สวัสดีครับนักเรียนอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ ปั้นตามจินตนาการ อันนี้คือ ครูจะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่าการปั้นมันเป็นยังไงนะครับ ปั้นตามจินตนาการนะครับ งานปั้นนะครับมีทั้งหมดสามประเภทนะครับ โดยที่จะแบ่งย่อยมาเป็น ปั้นนูนต่ำนูนสูง แล้วก็ลอยตัวนะครับ เรื่องพวกนี้เราจะได้เรียนไปแล้วตอน ตอนป สี่เนาะว่าเราจะรู้ งานปั้นมีสามประเภทใช่ไหมอันนี้เราจะเรียนไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นงานปั้นของป ห้า เนาะของป ห้า เนี่ย มันจะมีในหัวข้องานปั้นตามจินตนาการนะครับ งานปั้นตามจินตนาการหรืองานปั้นที่ออกมาจากความคิดของเราว่า มันอาจจะเราอาจจะปั้นอะไรขึ้นมาก็ได้โดยที่ในโลกนี้อาจจะไม่มีจริงหรือมีจริงก็ได้เราปั้นขึ้นมาตามความคิดจินตนาการของเรานะครับ โดยใช้ความคิดนั้นออกมาเนาะ ให้สื่อออกมาเป็นผลงานนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ในการปั้นก็เหมือนเดิมนะครับผมที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือดินน้ำมันนะดินน้ำมันอันนี้ดินเหนียวนะครับ แล้วก็อันนี้กระดาษผสมกาวกระดาษผสมกาวอันนี้มันจะเลอะเทอะหน่อยนะครับครูยังจะไม่ได้ไม่ให้อยากทำเนาะส่วนมากที่เราทำกันก็ยังยังจะเป็นดินน้ำมันอยู่นะครับแล้วก็ต่อไป ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ในการปั้นนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ในการปั้นเนาะ อ่าเราจะคุ้นเคยกันดีบางคนนะครับ มันจะแถมมาในกับพวกอุปกรณ์ปั้นดินน้ำมันนะครับผมนี่ เห็นไหม คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อ่ะพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ในการปั้นเนี่ยคือมันจะช่วยเราในการเวลาเราจะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของพวกงานปั้นนะครับ อ่ะอันนี้คืองานปั้นอิสระเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า อันนี้คือเรียกว่า งานปั้นอิสระนะครับ เห็นไหมข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยงานปั้นอิสระหรืองานปั้นที่เราไม่มีแบบ ไม่มีแบบในที่นี้หมายถึง เราคิดอะไรเราอยากปั้นอะไรเราปั้นขึ้นมาเลยครับ เราไม่ต้องคิดว่าเราจะทำโน่นนี่ก่อน เราจะมาร่างภาพก่อนไม่ต้องครับ คือปั้นอิสระก็คือเราอยากทำอะไรทำเลยปั้นเลยนะครับ ไม่มีหัวข้อไม่มีตายตัวนะครับ อยากทำอะไรทำได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นงานปั้นแบบ ร่างก่อนปั้นนะครับ อันนี้คือร่างก่อนปั้น เนี่ยร่างก่อนปั้นเห็นไหมร่างก่อนปั้นมันก็จะใกล้เคียงกับพวกนูนต่ำนะครับ ก็คือเราจะมีแผ่นรองเนาะแผ่นรองแล้วเราก็ร่างแบบร่างแบบเสร็จแล้วเราก็เอาดินน้ำมันมาแปะให้มันนูนขึ้นใช่ไหมครับให้มันนูนขึ้นให้เหมือนกับแบบที่เราร่างไว้นะครับมันก็เป็นเทคนิคการร่างก่อนปั้นเนาะ แล้วก็หรือง่ายก็คือเทคนิคนูนต่ำหรือจะทำเป็นนูนสูงก็ได้นะครับแล้วแต่ อ่ะ เทคนิคการปั้นดินน้ำมันเนี่ยเราต้องตัดทอนรายละเอียดของภาพนะครับสมมุติว่าครูมีภาพ อืมยังไง สมมติครูจะปั้นภาพใดภาพหนึ่งอย่างเงี้ย สมมติว่าครูจะปั้นคน ครูจะปั้นคน แล้วคือแบบว่าโอ้คือแบบหน้าคนผมต้องมาทำทีละเส้นไหมหนวดต้องมาทำทีละเส้นไหมอันนี้ไม่ต้องก็คือเทคนิคการตัดทอนก็คือง่ายๆก็คือ นี่มาในหนังสือ เทคนิคการตัดทอนง่ายเลยรูปนี้เป็นรูปวาดเห็นไหมครับดูรายละเอียด รายละเอียดจะเต็มเลยแต่นี่คือรูปปั้น เราใช้แค่สองสีเราใช้แค่รูปร่างของมัน รูปร่างของต้นไม้แล้วก็รูปร่างของพุ่มไม้แค่นั้นนะครับอันนี้คือการตัดทอนรายละเอียดเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่า เรา จะสามารถ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับโดยไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะถ้ารายละเอียดเยอะงานปั้นก็จะดูวุ่นวายดู ไม่สวยงามนะครับแล้วจะดูแบบเลอะเทอะไปหมดนะครับก็คือมันไม่เหมือนกับงานวาดเอาง่ายๆเนาะ ก็คือมันคืองานปั้นนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคการปั้น อ่ะอันนี้คือเทคนิคการปั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราสามารถใช้สิ่งของรอบตัวมาทำได้เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเป็นเหมือนนกเกาะกิ่งไม้เนี่ยเราใช้อะไรอ่ะแกนกระดาษทิชชู่เห็นไหมครับแล้วก็มาปั้นปั้นปั้น เห็นไหมมันก็ทำได้ แล้วก็มีอันนี้ทำพวกดอกไม้นะครับพวกดอกไม้อันนี้เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีน่าจะชอบทำกันครูเห็นเห็นไหมครับ เนี่ยปั้นเป็นดอกๆแล้วก็เอาดินสอมาขีดขีดให้มันเกิดลวดลายดอกไม้นะครับแล้วก็มาประกอบกันเห็นไหม เนี่ยเห็นพวกเราชอบทำกันเนี่ยครับเทคนิคการปั้นมันก็ง่ายๆไม่ได้มีอะไรยากเลยแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะมี ครูจะทำวิดีโอเทคนิคการปั้นให้เราดูว่า ถ้าเราปั้นสิ่งของอย่างอื่นเนี่ยจะปั้นยังไงให้มันใกล้เคียงกับ ของจริงหรือว่าของที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนแล้วครูจะปั้นให้ดูเนาะว่ามันปั้นยังไงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ